สุพรรณบุรี เศรษฐีใหม่อาสาสู้ชีวิตโชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งรับทรัพย์ หก ล้าน ยันไม่ลาออกจากงานประจำ ยินดีกับอาสาสุพรรณบุรีวัย ห้าสิบเจ็ด ปี ที่สู้ชีวิตใช้เวลาว่างจากงานประจำ ทำนา ทำงานก่อสร้าง หาเงินเลี้ยงครอบครัว สุดท้ายเป็นผู้ที่โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขที่ออก สี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดสอง จำนวนหนึ่งใบ รับเงินรางวัล หก ล้านบาท เตรียมเคลียร์หนี้สินให้ลูกชาย และหาที่ปลูกบ้านให้น้องชาย วันนี้เดินทางมาทำงานท่ามกลางความยินดีของผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน บอกยังไม่รีบไปขึ้นเงินรางวัล ออกเวรอาสาก่อนแล้วค่อยไป ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่ามีผู้โชคดีเป็นอาสาสมัครรักษาดินแดน ประจำศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา จึงประสานผู้บังคับบัญชาของอาสาท่านนี้ทราบว่าผู้โชคดีชื่อนายสมใจ เข็มอ่อน อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี เป็นชาวตำบลบ้านดอน อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี จึงได้เดินทางไปตรวจสอบ พบคุณพี่สมใจกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ โดยมีผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานและคนรู้จักต่างมาแสดงความยินดีกันอย่างคึกคัก จากการสอบถามพี่สมใจได้เล่าว่าเป็นอาสาสมัครรักษาดินแดนเริ่มจากอาสาสำรองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้ว ปัจจุบันเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แรกๆประจำอยู่ที่ค่ายฟื้นฟูอำเภออู่ทอง แล้วมาประจำอยู่ที่ศาลากลางเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และอีกประมาณ สาม ปีก็จะเกษียณอายุแล้ว ระหว่างที่เป็นอาสาสมัคร ว่างจากเวรหาข่าวก็จะทำนาเพราะตอนเช่านาไว้ สิบ ไร่ นอกจากนี้ยังมีงานต่อเติมงานก่อสร้าง ซึ่งเป็นอาชีพเดิมตนเคยทำ ทั้งฉาบ งานก่อ งานปูน กระเบื้อง ตนทำได้ทุกอย่างแต่ไม่เก่งนะครับ ก่อนที่หวยจะออกตนขับรถออกจากบ้านก็ไหว้แม่ยานางให้คุ้มครอง เดินทางมาทำงานให้ปลอดภัย และไหว้พระที่คล้องอยู่เป็นประจำ คือหลวงพ่อกลวย และมีบทสวดมนต์บูชาหลวงพ่อกลวยอยู่ในกระเป๋าสตางค์ติดไว้ตลอด เพราะไม่มีเวลาไปไหว้ขอโชคขอเลขตามวัดเหมือนคนอื่น เพราะว่างจากงานประจำก็เข้าไปดูนาและช่วยแม่บ้าน พับผ้าบ้าง ผูกผ้าบ้าง ก่อนถูกหวยในช่วงบ่ายสองโมงได้ขี่รถจักรยานยนต์ เอาเงินค่าซ่อมรถไปให้เพื่อน แล้วไปเกิดอุบัติเหตุจักรยานยนต์คว่ำหัวเข่าถลอกมีแผลถลอกที่มือกลับมาถึงบ้านแม่บ้านเห็นได้รับบาดเจ็บก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ตนบอกว่ารถจักรยานยนต์คว่ำแม่บ้านก็อวยพรว่าฟาดเคราะห์ดวงจะดีถูกรางวัลใหญ่ กระทั่งหวยออก และก็รู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งตนก็เฉยๆไม่ตื่นเต้นไม่ตะโกน แต่ก็ดีใจน้ำตาไหล ส่วนภรรยาเมื่อรู้ว่าตนถูกรางวัลที่หนึ่งก็นั่งเฉยตัวเกร็งคาดว่าคงจะช็อกไปชั่วขณะ ตนคิดว่าโชคดีถูกหวยมีสตางค์แล้วเงินที่ได้มาก็จะได้ซื้อที่ให้น้องซึ่งอยู่ที่อำเภอเดิมบาง ซึ่งกำลังลำบากและจะได้มีที่อยู่เป็นหลักเป็นฐาน และก็จะเคลียร์หนี้ที่กู้มาทำบ้าน เคลียร์หนี้รถยนต์ของลูกชายสองคน และแบ่งให้หลานชายสองคน ที่เหลือก็จะเก็บไว้ใช้ตอนแก่และไว้ทำบุญ ผู้สื่อข่าวได้ถามว่าเลขที่ได้เอามาจากไหน คุณพี่สมใจได้บอกว่าไม่ได้เอามาจากไหน ไม่ได้ฝันด้วย ก่อนวันหวยออกขณะที่ตนปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่มุกหน้าศาลากลาง เหมือนมีอะไรมาดลใจให้ซื้อเลข แปดสอง จึงได้เดินไปที่มุกหลังบังเอิญ เจอเลข แปดสอง มีอยู่ใบเดียวก็เลยต้องซื้อ ปกติตนจะซื้อเป็นคู่ ก่อนหน้านี้ก็เลยถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว สามตัวมาอย่างต่อเนื่อง ตนยืนยันว่าจะไม่ลาออกจากการเป็นอส เพราะใจรักมาตั้งแต่ต้น ภัทรพล พรหมพัก ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน